สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบานทาครับพี่น้องครับ มาแล้วครับช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ รายงานอัปเดตสถานการณ์ครับให้พี่น้อง เอฟ ซี ป๋าโก้ เอฟ ซี สาวน้อยลำเพลิน show ครับพี่น้องครับ ตอนนี้สี่โมงสิบกว่านาทีแล้วครับพี่น้องครับ เกือบครึ่งแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้ครับ ทีมงานครับ สาวน้อยลำเพลิน show ครับ ติดตั้งเวทีถึงไหนแล้วครับ สาดมาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยสาดมาแล้ว งานงิ้วครับสาดมาแล้วครับพี่น้องงานฟรี ครับนี่ครับสาดอาญะแล้วเอ้ย พี่น้องครับ ตอนนี้โครงสร้างเวทีเกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วครับพี่น้องเกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วครับฟ้อหนาเขาครับลำโพงกลางเรียบร้อยครับ ตอนนี้ครับฟ้อหนาครับ อ่า ฉากกำลังสีเขาพี่น้องครับ โอ้อ่อนซ่อนพ่อใหญ่เฮาครับอายุ คือว่าแม่นอายุคือว่าเพิ่นอายุเจ็ดสิบปีนะครับครับยังสู้อยู่ครับ ตั้งแต่เที่ยงครับ ตั้งแต่เที่ยงยังสู้ สุดยอดจริงๆครับ สุดยอดมากจริงๆ ซอยกันครับ มีแต่หลุดไล่ข้ามทั้งนั้นเลยครับมีแต่หลุดไล่ข้ามครับพี่น้อง ลำเพลินโชว์ชุดนี้ มีแต่รุ่นลายข้าม ครับลูกๆแดนกะกำลังเอา ชุดเอาหยังเข้าไต่หลังเวที ครับโครงสร้างกำลังล็อกครับตอนนี้ครับกำลังล็อก กำลังล็อกกันแหละ ครับพื้นเขาพื้นเขาก็สิสาดเขาแล้วพี่น้อง งานก็จะเริ่ม เพิ่นให้เริ่มสองทุ่มก็เบิ่งว่าสิจั่งใดครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมว่าทันอยู่ครับจั่งใดก็ทันครับ ใช่แน่แดดเริ่มอ่อนแล้วครับบางเที่ยงนี่โอ้แดดบักแห้ง แดดจ้าครับ กว้างใหญ่ไพศาลครับพี่น้องครับ เวที กางไว้ให้ ถอยหลังหลายที่สุด จนแทบสิบ่มีเนื้อที่ให้ศิลปินอยู่แล้วตอนนี้ครับเพื่อว่า จะให้บริเวณด้านหน้าครับ ให้ได้บริเวณกว้างที่สุดครับตามสายตาป๋าโก้สุริโยบันทาคิดว่าบรรจุคนได้ไม่ต่ำกว่า สองหมื่น คน ครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับ สองปีที่แล้วสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงหนึ่งมาอาญะพี่น้องจนสีผู้มีหมองย่างครับ พื้นที่ตอนนี้ครับ โดยสายตาก็ประมาณหนึ่งสนามฟุตบอล ครับความกว้างความยาวคำนวณได้แล้ว ประมาณหนึ่งสนามฟุตบอลบวกลบคูณหารใส่กัน นี่ครับมานั่งเป่าแล้ว แม่ก็มานั่งเฝ้าแต่เว้นแท้
เอาไปยังเด้อ น้องเบิ่งศาสตร์ซื่อๆ
โอ้มานั่งเฝ้าศาสตร์ โอ
เพิ่
้
นว่าเล่นดีดีเด้แม่นบ่
ใช่ก่อนครับ
เพิ่นว่าเล่นดี
เรียนมาจังไดก่อน
เพิ่นว่าเล่นดี
โอ้เพิ่นว่าเรียนดี
จ้า
ปาดบ่ท่านเคยเบิ่งแม่นบ่
บ่
ว่าได้เคยเบิ่ง
เบิ่งแต่อยู่ในโทรศัพท์นี่แหล้ว
โอ้ยก็เรียนดีแล้วเนาะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์
นางเอกน้ำหวาน
ใช่ก่อนครับ
น้ำหวานนางนางเอก
น้ำหวานครับ น้ำหวานสุพิญญา
น้ำหวานคนประทาย
ฮะ
คนประทาย
คนประไทย
จ้า
นานเห็นบ่ คนบ้านไกล
ยายเป็นเอฟ ซี เด้อล่ะ
ฮะ
ยาย เอฟ ซี หมอลำคณะนี้
แม่นบ่ครับ <laughs>
สามถึงห้องแล้วเนี่ย
มีศูนย์หลายมีปันปันมีนางหมิวมีอีหากแข้งยายหูบ่เนี่ย
โอ้ ครับ หูจักเบิด
จับเบิด
ปา
สามถึงห้องแล้ว
ด บาดนี้มาแต่ไกลปานใดนี่อยู่ประไทยเนาะ
นี่แล้วบ้านสองห้อง
ฮะ โอ้อยู่บ้านสองห้อง เอานางเฝ้าไว้ศาสตร์
เพิ่นอยู่บ้านสองห้องยายอยู่โรงพัก ยายมาเดี๋ยวก่อนพยาการใช้มาทายเอายาย
โอ้
แค่แล้ว
แม่นได้ออกช่อง YouTube หลายช่องละยาย
ระหว่างพยาการใช้ก็มาทายเดี๋ยวก่อน
แม่น เออบ้องช่องเบิ่งช่องพญายการใส่แล้วบ่ เบิ่งแล้วบ่บ่ช่องเล่าหรือยัง
บอกว่าเนี่ยเบิ่งจ้า
บ่เออกลับบ้าน
ติดตามมื้อนี้ละ
ครับ
พยาการใช้เราเห็นอย่างนั้นไทยในนางวัดใหม่ตัวนางวัดใหม่
<laughs> หูหรือยังว่าวันใหม่มานะวันนี้น่ะรู้หรือยัง
มื่อนี้มื่อนี้วัดใหม่มา
จ้า เห็นบ่ล่ะ มากับบอส
วัดใหม่คนบุรีรัมย์
มากับบอสโจวันนี้ น้องวันใหม่หมอลำเบบี เพิ่นสิเอามาโชว์เพิ่นสิเอามาซอยวงสองครับเพิ่นกำลังเพิ่นกำลังโปรโมทอีหลาครับ
สิบสามปีโจซอยอย่าง
<laughs> คนขี้ดื้อ
คนเดือพวกพวกโลกพวกเล็ก
คนขี้ดื้อ แม่น
นางลูกนางนางอ่ะเป็นคนบอกพวกโลกเล็กอยู่เด้
ปกลุกไปเล็กลวง ตามสไตล์อีหลานั่นแหละครับผม
ตายคนสิบสามปีเนาะ
ครับผม เมื่อแรงมาบ่ผิดหวังได้เจอแท้กับน้องวันใหม่อนันตญา ครับพี่น้องสำหรับค่ำคืนนี้อย่าพลาดเด้อครับ ถือว่า มาให้ อ่ากำลังใจมาให้ อ่าความฮักความแพงครับวงสาวน้อยลำมันโชว์ครับ วันนี้เจอกับน้องใหม่ด้วยนะครับ ใครที่มาอ่าสำหรับค่ำคืนนี้ครับ ตอนนี้เวทีได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะพี่น้องครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
อีนางคาแป้งหัวร่องมวนก็
นักแพงกับมวนบ่ป้าโอ้แม่
นางคาแป้งก็ร้องมวน
อืม เดี๋ยวก็มาแล้วครับ
มานาน้อยก็ร้องมวน
เดี๋ยวก็มาแล้วไปถ่ายรูปกับลูกกับหลานเด้อ
อันอันมานาก็เฮียงมวน
แม่นบ่
แม่นมานาน้อย
เขาไปเบิ่งเด้อช่องช่องนี่ปาโก้ช่องปาโก้เด้อ
จ้าฟังปลาโกดเจ้
ครับ
ปัดเนียนเนียน ดูใจยายสิปันปันสิ
ครับ
นางหมิว
ครับ
นางหมิวก็ร้องมวน
ครับเขาไปเบิ่งช่องปาโก้เห็นเบิดแล้วที่ปะที่ที่ที่แม่บอกมานี่เห็นเบิดทุกคัน
ว้ายยายเป็นเอกที่ยายถูกจักเดี๋ยวได้หลับซื้อนี่
ครับ ช่องปาโก้ลำเพลิน Official พี่น้องครับทั้งพี่กับกลาง ทั้งพุ่นกับกลาง ทั้งพี่กับเคลียร์ที่นั่งแล้วเอ้าปูปูปูขี้หินขึ้นหลายแต่แม่
จังหวะสิเห็นหลาย
เคลียร์ออกเคลียร์ออกมาสิ นั่งเก็บก้นเก็บดาก
เดี๋ยวไปหาเนี่ยมาเต็ง
คลิปนี้สิยังบ่เห็นเต้นเด้อครับ แต่ว่าสิเข้าไปพาไปเบิ่งบรรยากาศด้านหลังเวทีว่า กว้างน้อยแคบหลายปานใดครับ ป๋าโก้สุริโยบ้านท่าครับนำเสนอครับ ท่านเป็นผู้เบิ่งท่านเป็นผู้แยงสั่นตัวครับ มีหยังก็ติติงคอมเมนต์มาได้สำหรับป๋าโก้ยอมรับครับกับการติชมเนาะครับ ติเพื่อแก้ครับ ติเพื่อก่อครับ คนสวย อาบน้ำหรือยัง
อาบแล้วค่ะ
มาที่คนสวยของป๋าโก้สุริโยบานท่าครับ น้องแดนคนใหม่ ลูกสาวป๋าโกเด่นมีแต่คนงามๆได้พี่น้องเลยนี่ครับ กลางได้เต้นเดียวยังไม่รู้ว่าของใครครับ อันนี้ทีมฉาก ทีมฉากอาเป้ามึงฮ้อนบ่มึงคือถอดเสื้อโอ้บักเป่านี่มันบักเป่าลิงจริงเอาพี่น้องนี่ด้านหลังนี่บ่ค่อยกว้างบ่ค่อยแคบหรอกโอ้บ่กว้างดอกแคบ แคบที่บ่มีหม่องอยู่ได้นี่หมอลำเฮาสิไปอยู่แก่ใดเออออมแอมนำหมู่นี่ล่ะพี่น้องอันจังสิมาอัปเดตเต้นหมอลำนะพี่น้องครับเต้นนี่คลิปนี้เบิ่งความคืบหน้าของเวทีก่อนพี่น้องครับความคืบหน้าของเวทีก่อนครับ ตอนนี้สี่โมงสิบกว่านาทีสี่สิบห้านาทีแล้วครับ อีกบ่โดนก็สิสี่โมงครึ่งครับ สู้สู้ยังเร็วๆเอาพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับอัปเดตสถานการณ์ปาโกสุริโยบันทารายงานครับจากหนองสองห้องครับ งานงิ้วครับเมื่อแลงเจอกับอีหลาน้องวันใหม่อนันตยาครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ